สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้อีนางกับพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินแล้วเนาะค่ะอีนางจะเอาจะทอดหมูค่ะ หมูกับเนื้อผสมกัน ก่อนอื่นก็ปรุงเครื่องก่อนค่ะ ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบเลยเนาะค่ะเนาะเสร็จแล้วก็มาขยำขยำค่ะ อีนางกินคนเดียวค่ะ ก็เลยใส่มือเจ้าของนี่แหละขยำล้างมือแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปทอดกันพี่น้อง กระทะทอดนี่พ่อใหญ่เพิ่นเอาสเต็กเนื้อค่ะ อีนางบ่ได้ล้างเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีเนยแล้วก็มีซอสมีพริกไทย อีนางก็เอาลงทอดเลยค่ะ ทอดไปให้เหลืองค่ะ ให้สุก กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมเนย เสร็จแล้วก็ไปตำแตงกันค่ะมื้อนี้จะกินหมูทอดกับตำแตงค่ะ ใส่พริกจ้ะ รู้สึกพริกน้อยไปค่ะ ไปเอาพริกเพิ่ม อีนางบ่ใส่กระเทียมเนาะค่ะ ใส่แต่พริกแดง พริกแดงไปซื้อแบบกิโลมาจากร้านไทยค่ะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงค่ะ เวลาตำพริกจะได้บ่กระเด็น อีนางบ่ใส่ชูรสเนาะค่ะ ใส่แต่น้ำตาล ตำพริกให้แหลกค่ะ ตำแตงตำหน่อยเดียวค่ะ ใส่บักนาว แล้วก็น้ำปลาแดก แล้วก็น้ำปลาแค่นี้ค่ะ เครื่องปรุงของอีนางมีแค่นี้เนาะค่ะ ปรุงรอบเดียวก็แซ่บพี่น้อง ตำแตงอีนางตำแค่น้อยเดียวพอพอกินกินคนเดียวค่ะ แตงฝรั่งหน่วยใหญ่ซื้อมาหน่วยหนึ่งก็ตำได้สองเทื่อค่ะสำหรับกินคนเดียวเนาะค่ะ แต่คันเกิดว่ากินกับหมู่กับพวกก็หน่วยหนึ่งก็ตำเบิดค่ะ เสร็จแล้วไปจำจัดจานกันจ้ะ ปรุงรอบเดียวก็ก็แซ่บค่ะตำแตงบ่ต้องอิหยังยุ่งยาก สีสันแดงเป็นตาแซ่บจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมาค่ะมากินข้าวกันโอ้ยพื้นที่อีนางคือแคบแท้เนาะ <coughs> พาพี่น้องมากินข้าวแลงค่ะ ให้พ่อใหญ่ไปซื้อข้าวให้เมื่อเมื่อเช้านี่ตอนที่ออกออกไปส่งอีนาง เห็นบ่เห็นตำแตงอีนางบ่นี่หมูทอดจ้ะหมูกับเนื้อทอด กินข้าวแลงหุงข้าวใหม่ๆเลยพี่น้องแสงมาสะท้อนค่ะ นี่ข้าวยี่ห้อนี้อีนางกินซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเอ็กซ์ตร้าเนาะค่ะถุงนี้ก็จะห้ากิโลพี่น้อง ถุงนี้ห้ากิโลอยู่ที่ประมาณสี่สิบเจ็ดโครนค่ะอีนางจะขึ้นราคามาให้เด้อห้ากิโลอยู่ที่แหละอยู่ที่อ่าราคาสี่สิบเจ็ดโครนนี่ค่ะ แต่ละซูเปอร์ก็จะอ่าถุงบ่คือกัน อันนี้ซูเปอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตเอ็กซ์ตร้าเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นชื่อของซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์อื่นๆก็จะเป็นชื่อชื่อของเขาเนาะค่ะเนาะนี่ข้าวสารมีขายทุกซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะมีขายทั่วประเทศนอร์เวย์เลยพี่น้องค่ะข้าวสารหากินง่ายเนาะค่ะเนาะข้าวก็ได้มาก็เป็นข้าวธรรมดาค่ะบ่เชิงแข็งบ่เชิงหอมเป็นข้าวธรรมดาข้าวจะว่าแข็งก็บ่แข็งเท่ากับข้าวข้าวสารเสาไห้บ้านเฮาพี่น้องบ่ได้แข็งขนาดนั้นแล้วก็ข้าวหอมก็บ่บ่ได้หอมก็คือมันผสมกันนั่นแหละพี่น้องเออหุงง่ายอยู่ค่ะนิ่มอยู่มากินตำแตงกันนึกอยากกินตำแตงมื้อนี้อืมหมูทอดหมูกับเนื้อทอดอืมแซ่บ ยายนางใส่น้ำมันมานำ น้ำมันยำข้าวเพราะว่า กระทะยายนางใส่กระทะทอดกระทะเดียวกันกับที่พ่อใหญ่เพิ่น สเต็กเนื้อเพิ่นใส่เนยเพิ่นใส่อืม ซอสเกลือพริกไทยแซ่บดี น้ำมันยำข้าว ตำแตง สีพริกเด้อเนี่ยพี่น้อง พริกไปซื้อมาจากร้านไทย ซื้อเป็นกิโลมา สีแดงดีจังเด้อ แซ่บ ตอนนี้นางมาเมืองนอกใหม่ๆมาครั้งแรกเลย นางบ่ฮู้เนาะว่า อยู่นี่เขามีข้าวขายทุกขายทุกที่ข้าวสารน่ะนะ นางก็เตรียมแพ็คกระเป๋าตั้งแต่สองเดือนก่อนเดินทางพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นความตื่นเต้นน่ะนะ อีนางเอาข้าวสารมานำเด้เอามาประมาณสองหรือสามกิโลนี่แหละจำบ่ได้เพราะว่า ย้านบ่มีข้าวสารกินย้านอดข้าวพี่น้องเพราะว่าอีนางบ่มักกินขนมปังเนาะค่ะบ่มักกินอาหารฝรั่งอะนะ ย้านอด ก็ฮู้ก็ฮู้อยู่แหละว่าร้านไทยมันก็มีอะนะแต่ว่า ก็นั่นแหละพี่น้องย้านอด ก็เลยเอาข้าวสารขึ้นเครื่องมานำ <laughs> บ้านนอกบ่พี่น้องคิดว่า เอามาสองหรือสามกิโลเนี่ยแหละจำบ่ได้เพราะว่ามาช่วงนั้นก็แค่ สามเดือน พ่อใหญ่หัวเราะ พ่อใหญ่บอกว่า เธอจะเอาไปเฮ็ดหยังอยู่นั่นมีขายอยู่ ไอ้ความรู้สึกอีนางอะอีนางรู้อยู่ว่ามันมีขายแต่ว่าอีนางคิดว่ามันมีขายเฉพาะที่ร้านไทยหรือว่าร้านขายเอขายของเอเชียเท่านั้นนะ อีนางบ่รู้เนาะว่าข้าวสารอยู่นี่มีขายทุกซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยทุกที่เลย ราคาบ่แพงพร้อม อืม แซ่บ ชอบตำแตงพี่น้อง เขาว่าตำแตง อืม อืม หนูเป็นคนกินง่าย กินอิหยังก็แซ่บพี่น้อง แซ่บค่ะ คันว่าเฮ็ดเฮ็ดให้แซ่บๆเฮ็ดให้ถูกปากเฮาน่ะพี่น้องเพราะว่าเฮากินเองเนาะ เฮามักกินรสไหน มักกินแบบไหนก็เฮ็ดแบบนั้น แล้วเราจะมีความสุขในการกิน เอาข้าวอีกกันเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้กินน้ำกินน้ำแกลลอนพี่น้อง เอาเอาแกลลอนไปออกไปเอาน้ำกินข้างนอก ตามปั๊มน้ำมัน ตามร้านขายของ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ตก ตกหลายน้ำบ้านนี้นั่งใส่กินบ่ได้ มันขุ่น ซักผ้ายังบ่ค่อยอยากจะซักเลย มันขุ่น บ้านนี้นางบ่ได้ใส่น้ำประปาเนาะค่ะเนาะอย่างที่นางเคยเฮ็ดคลิปเล่าอธิบายไปละไปหลายคลิปแล้ว บ้านนี้นางบ่ได้ใส่น้ำประปา หมู่บ้านนี้นางเจาะน้ำใส่กันเอง มันน้ำบาดาลนะพี่น้อง คันว่าฝนตกหลายๆนี่น้ำขุ่นใส่บ่ได้ บ้านนอกนะจ๊ะ อืม อืมเนยแล้วเนี่ย อร่อยมากเลย อืม ตำแตงกระแซบหมูกระแซบโอ้ย อืม หนึ่งข้าวเหนียวเนาะ มันแซ่บอีหลีเด้บ่ได้แค่เฮ็ดแค่เฮ็ดแค่เฮ็ดคลิปเด้ แซ่บเด้
อืม ดูดกินเนยมัน <laughs> อืม อิ่ม ตำหน่อยๆแค่พอกินก็พอ อืม เหลือไปกินมื้ออื่น หมูทอด หมูทอดเนื้อทอด ทอดใส่เนย เนยมันหยำเข้าได้แซ่บเนยมันมีรสชาติเค็มๆ อืม โอ้ย อิ่ม เบิดเบิดเบิดอีกมื้อหนึ่งแล้วพี่น้อง ตื่นมา ไปเฮ็ดงาน กลับมาเฮ็ดกับข้าวกิน ชีวิตบ่ต้องอิหยังมากมาย